สวัสดีครับคุณดูสวัสดีครับ วันนี้โลแปดก็มาไรไม่ใช่ วันนี้ครับผมก็เอารหัสตัว V เนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่เนี่ยมาทำการเล่นโหมดหมาป่า จะมีคนแบบนั่งย่อให้เราหรือเปล่าไปดูกันเฮ้อเฮ้อโอ้ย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 เฮียไม่ทันตั้งตัวเลย นี่ไง นี่ไง โอ้ยเออนี่ไง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโดนซ้ำศพ เฮ้ยเฮ้ยโดนซ้ำศพเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิปหายแล้วมาห้องแรกก็โดนซ้ำศพเลยไงคือเรามาห้องแรกเราก็โดนซ้ำศพเลยไง โอ้ยตายวะมั่ว โอ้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  โอ้
Headshot.
เฮ้ยนี่ไงซ้ำศพเราก็ให้เม็ดเดียวเลยอะดี ก็ผมนะครับเปลี่ยนชื่อใหม่นะคุณดูก็น่าจะเห็นนะผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะเมื่อกี้ใช่ก็ผมนะจะทำคอนเทนต์ปลอมตัวไงเดี๋ยวจะมีแบบชื่อนี้ไปแบกแรงด้วยคนดูไปแบกแรงแบบสุ่มแชทโลกแบกแรงอ่ะถ้าใครอยากเจอผมก็ไปกดเปิดเลขห้องเลยนะเผื่อโดนแบบห้องคนดูอะไรเงี้ยเฟี้ยวเลยอ่ะผมว่า ไปมาดิ วู้ โอ้ย เอ้ย โอ้ซ้ำศพว่ะซ้ำศพว่ะเฮ้ยซ้ำศพตั้งย่อว่ะรู้จักหรือเปล่าวะเอ้ยหรือว่าเขารู้จักเราคนดูว่าเป็นเล่นว่าเป็นเล่น แดง แดง โอ้ย เอามันซ้ำทุกตาเลยไอ้ซ้ำแล้วนั่งย่อคืออะไร คืออะไรครับเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชี่ย คือผมบอกไว้ตามตรงเลยนะว่าตัว V อ่ะไม่ว่าจะชื่ออะไรก็โดนซ้ำศพทุกรอบเลยไม่ว่าจะโซนฟรีสไตล์ชื่อโลแปะก็ยังโดนชื่อใหม่ก็ยังโดน แดง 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 โอ้ย พลาดว่ะ เฮ้ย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 ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆโดนซ้ำทุกเกมเลยไม่ได้นะโลโหคนดูเขาก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะ มาดิ มาดิ โอ้ยเบาได้เบาเสีย เบาได้เบาเสีย เบาได้เบาเสียเบาได้เบามาดิบอกไว้เลยนะว่าคนดูครับช่วงนี้ผมจะแบบดันตรงดันแต้มหน่อยนะคนดูแบบก็น่าจะเห็นผมอยู่นะถ้าแบบใครเป็นสายดันตรงดันแต้มอ่ะมาก็แบบบอกไว้เลยว่าเจอกันยาวๆ โอ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ซ้ำศพว่ะเราแพ้อ่ะคนดูเราแพ้ว่ะเย้แพ้จนได้แพ้จนได้โอ้เรียบร้อยฮะโอ้สเต็ปต้องไปฝึกสเต็ปใหม่อีกเล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยโอ้ยคนดูอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่ม rank กันต่อเลยดีกว่าคนดูผมไม่อยากอะไรมากหรอกเดี๋ยวไปสุ่ม rank กันต่อเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลครับเชิญมามีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห
GM หรือเปล่าเนี่ยมีตัววงตัววีด้วย
โอ้ยไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับถ้าเป็นแบบว่ามือขวา GM อ่ะ
เมื่อกี้เล่นทำไมตายง่ายจังเหรอครับคือเล่นกากจังอ่ะ
โอ้ยลงไปฝึกเฉยๆครับผมไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นหรอก
ใช่เหรอแต่แบบตายง่ายเกินไปนะลากหัวก็ไม่เห็นคมเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผมก็ไม่ได้โหดอะไรหรอกครับไม่เคยบอกว่าตัวเองโหดอ่ะ
ผมขอถามหน่อยดิมีตัววีได้ไงวะคนที่ควรมีตัววีอ่ะคือผมเว้ย
เอ้าถ้าอยากได้ก็ต้องสร้างผลงานเลยครับ
ผลงานอะไรวะกูยิงหัวอย่างคมอ่ะนี่เหรอไม่อยากเสียเวลาละ1-1เป้า
โอ้ยโหทำไมผมต้องไปหนึ่งกับพี่อ่ะ
ก็จะเห็นฝีมืออ่ะมีตัววงตัววีเป็น GM หรือเปล่าวะ
ไม่ได้เป็น GM ธรรมดานี่แหละครับโอ้ยผมไปก่อนนะครับผมไปก่อนนะครับไม่เล่นแล้วมัน
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเปล่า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 
หนึ่งอะไรครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งอะไร
หนึ่ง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 
เฮ้ย
หนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่า
ไปก่อน นะครับผมหนึ่งหนึ่งอะไรครับเนี่ย
หนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่า
จะหนึ่งหนึ่งเหรอ
หนึ่งหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งไหม
ไปผมจะไปแล้วดิ
กลัวเหรอมึงกลัวเหรอไอ้เหี้ย
เอากลัวอะไรผมไม่ได้กลัวครับผมแค่ไม่อยากเล่นครับผม
กลัวก็กลัวไก่อ่อนเอ้ย
เอาผมไก่อ่อนตรงไหนเฮ้ยผมแค่ไม่อยากเล่นผมต้องอะไร
หายอะไรกับกูไหมกูโนหนึ่ง FREEFIRE
มาได้เกมหนึ่งผมจัดให้รับ add ผมดิรับ
ได้
add ผมดิส่งคำขอไปแล้วนะ
รับดีไหมวะ
คุณปากดีนะได้ รับ add ผมดิครับ
ไหนอ่ะขอมาดิ ขอมาดิ
ขอไปแล้วผมขอไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันสร้างมาคุณไปสร้างมาเลยครับผมคุณไปสร้างมามีบัตรหรือเปล่าครับหรือว่ามาหลอกเล่นบัตรผมเฮ้ย
อ่า
มีป้าบัตรอ่ะ
มีเดี๋ยวสร้างให้ก็ได้
ได้ โอ้คนดูโอ้โหเล่นหมดมาป่าดีโดนท้าซะงั้นชิบหายเอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีแล้วไอโลเอ้ยอะไรเนี่ยคนดูผมว่าจะไปหาทำคอนเทนต์แรงใหญ่ต่อละแม่งมีเด็กมาท้าเฉยเลยก็เขาปากดีด้วยนะเขาบอกว่าแบบเป็นโนหนึ่งไฮไลท์ไม่ได้มาท้าผมแบบยับเลยโอ้โหได้เกมนี้เดี๋ยวผมขอไปใส่กับเขานะครับเห็นเขาแบบตึงนักตึงหนาเดี๋ยวเราขอลองกับพี่เขาสักเกม2เกมแล้วกันไปเฮ้ยด่าแล้วว่าไก่อ่อนด้วยเอ้ยมันหมายความว่ายังไง เอาดีๆคุณดูเอาดีๆเราโดนด่าว่าไก่อ่อนว่ะโดนด่าว่าไก่อ่อนว่ะเฮ้ยเฮ้ยกดแล้วเฮ้ยกดแล้วดูกดแล้วเอาดีๆเอาดีๆวิไหวไหมเนี่ยโอ้ยมาเกมแรกผมจะเล่นเป็นทางด้านของ AC 80กับซองยาวลองนะครับผมฝึกหลายๆปืนเผื่อจะได้แบบโหดอะไรเงี้ยมาฝากเป็นกำลังใจด้วยคนดูเชียร์ใครเชียร์โล8กด1เชียร์ฝั่งนั้นกด2โอ้ยมันตึงว่ะ มาดิ นี่ไงนี่ไงโดนสเต็ปงูเห่าหางกระดิ่งไปดิโดนสเต็ปงูเห่าหางกระดิ่งไปดิเป็นยังไง เป็นยังไงเอ้ยมาดิวะมา คนดูฝากเป็นกำลังใจด้วยคนดูเชียร์ผมพิมพ์หมายเลข1นะเชียร์ใครบ้างเชียร์ผมก็กด1นะถ้าเชียร์เขากด2นะ มาดิ ผมเอาจริงซะด้วยไง ตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะ เย็ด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  มาดิ โอ้ยอัดตัวว่ะอัดตัวว่ะเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจนะไม่เล่นละซองยาวคนดูเล่นซองควงละไม่เล่นละซองยาวซองควงซัวกว่าว่ะคนดูโอ้ยเหลืองเหลืองเตอเลยเมื่อกี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่วู้ อ้าวตั้งไอวออยู่อ่ะโอ้ อะไรวะโอ้ยโดนแอคเฉยๆโดนแอคเฉยๆเฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ได้อย่าว่างุ้นว่างี้นะครับมาเอาจริงขึ้นมาได้หนาวนะผมเอาจริงขึ้นมาได้หนาวนะก็คือในหมวดหมาป่าคือก็ยิงโหดนะคนดูก็โหดนะในหมวดหมาป่าแล้วแบบปาก skill อย่างแซบด้วยประเด็นอ่ะปากแซบไม่ว่าเฮ้ยเล่นโหดไม่ว่าแต่ปากแซบนี่พอเลยมา ดิ โอ้ย โอ้โห สกอร์มา2แล้วว่ะคนดูสกอร์มา2แล้วว่ะ2เท่าแล้วดีๆคนดูฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเชียร์ผมกด1เชียร์เขากด2เอาชัวร์นะผมเอาชัวร์นะผมไม่เกียร์แล้วนะไม่เกียร์แล้วนะเอาจริงละเอาจริงละ เปรี้ยวเหรอมันเหรอ เหลี่ยมเหรอแดง แดง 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 มาดิมาดิพ่อหนุ่มมาดิพ่อหนุ่มไหวหรือเปล่าพ่อหนุ่มไหวหรือเปล่าผมเอาจริงแล้วนะผมเอาจริงแล้วนะพ่อหนุ่มจะไหวเหรอถ้าผมเอาจริงขึ้นมามาดิพ่อหนุ่มมาดิฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคนดูนะ มาดิ แดง ขออนุญาตซ้ำกลับนะครับขออนุญาตซ้ำกลับนะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งฮาวเหรอพ่อหนุ่มฮาวเหรอมา ครับโยกมา มาดิ แดง เม็ดเดียวเลยว่ะเม็ดเดียวเลยว่ะเชียร์ใครเขาดูเชียร์ใครโลแปดกด1เขากด2เอาพี่ในโหมดหมาป่าทำไมพี่ยิงโหดจังอะแล้วในล็อบบี้อะทำไมพี่ปากเจ๋วจังอะฝีมือกับฝีปากที่โม้มามันหายไปไหนหมดอะพี่ชายนี่ไง แดงอุ้ย แดง มาดิวะ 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 มาดิวะ6-2ดูสเต็ปจิ้งจอกกับลูกคารี่ผมไปดินี่ไงนี่ไงมา มาเลยพี่ ไปไหนอะพี่ ครับ แดง แดง แดง
Hello, motherfucker.
แดงโดนได้ยังไงวะ โดนได้ยังไงวะเมื่อกี้โอ้โห คนยิงยังงงอะคนยิงยังอึ้งอะ มาดิจะเหลี่ยมข้าเหรอ เอ็งจะเหลี่ยมข้าเหรอ ข้าคือราชาโจรสลัด
แตก
เอ้า เอ้า ตาย airdrop นี่แหละพระทำโทษอย่างหนักเห็นไหม เห็นไหมเก่งแค่ปาก airdrop ทับตุยไปโดนไปดีโดนไปเด ขอเชิญมาคุยหน่อยวะดูขอเชิญมาคุยหน่อยวะ
ไอ้เหี้ยมึงแอบโปเปล่าวะเล่นในโหมดหมาป่าแม่งยังกากพอหนึ่งหนึ่งแม่งยังโหดไอ้เหี้ยแม่งเปิดโปไอ้สัตว์แอบใช้สกิล
เอาเอาเอา เอา เอาร้องเฉยคนดูมันออกไปแล้วเฮ้ยร้องผมโปได้ยังไงครับเนี่ยผมฝีมือครับพี่นี่แหละจุดจบของคนปากดีสุดท้ายร้องโปเป็นไงคนดูครับดูจบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยและคิดยังไงครับเนี่ยแล้วคนดูคิดยังไงกับคนนี้ที่มาว่าผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับคนดู